สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีข่าวดีครับ ร้อยเอ็ดได้เฮแล้วครับ รวย 30 ล้าน แม่ค้าตลาดหนองแคน เจ้ามือขายลอตเตอรี่ ปรากฏว่าขายไม่หมดครับ หวยมาลงที่แม่ค้า 30 ล้าน รวยแจ็คพอต 1 กุมภา 64 ครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 912307 ดีใจคักแน่ครับ ถ่ายทอดสดรางวัลที่ 1 1 กุมภาพันธ์ 2564 912307 นี่นะครับ โฉมหน้าของผู้ที่โชคดีครับ รวย 30 ล้านเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ดีใจนำครับ ดีใจนำ ยามใดสิเป็นคราวเพิ่นคราวโตครับ ถือว่าบุญกุศลแฮงนะครับ แม่ค้าเดินทางไปแล้วครับ ที่ สภ.เมืองร้อยเอ็ด ลงบันทึกประจำวัน พร้อมกับแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่นำกันหลายคนครับ ดีใจนะครับ ไปนำกันครับ โรงพักนะครับ ลงแจ้งความไว้เรียบร้อย นี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีครับ รวย 30 ล้านนะครับ ผู้ใดอยากโชคดีจั่งซี้ก็เอาลุ้นกันไปต่อไปครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามเพจเซียงคำโพธิ์ และก็ช่องยูทูบเซียงคำโพธิ์โก้บรรหารนะครับ ติดตามกันได้เป็นประจำนะครับ ร้อยเอ็ดรวย 30 ล้านครับ